สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุทธิวรรณคนเหนือนะคะ ทุกคนคะวันนี้ป้าเวียนจะมาสอนวิธีอัดกาวผ้านะคะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าตัดผ้าไหมผ้าพื้นเมืองผ้าฝ้าย ส่วนใหญ่เขาจะปูกาวนะคะ ปูกาวแล้วเพื่อให้ว่าผ้ามันจะได้ทรงตัว วันนี้ป้าเวียนจะมาสอน เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะว่า ปูกาวยังไง ไม่ให้เกิดฟองอากาศ เวลาลูกค้าเอาไปใส่แล้ว ซักได้สักครั้งสองครั้งผ้าก็จะพองย่นนะคะ เพราะฉะนั้น ป้าเวียนจะบอกวิธีนะคะ อันดับแรกป้าเวียนก็จะเตรียมผ้ามาแล้ว เพราะว่าป้าเวียนวางแพทเทิร์นตัดผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้ว แล้วก็ ป้าเวียนจะเริ่มปูกาวนะคะเพราะผ้ามันจะมี2ชิ้นตัดเป็นคู่แบบนี้นะคะ เราก็ตัดผ้ากาวออกมาเป็นคู่เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็เอามา ประกบกันชิ้นด้านในนะคะ ให้หงายด้านในขึ้นมานะคะ แล้วเราก็รีดให้เรียบเรียบนะคะ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าผ้าหดหรือไม่หดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาด้านกาวปูลงไปเลยค่ะ ทีนี้เรา ใช้เตารีดที่ร้อนแล้วนะคะ กด ผ้ากาวให้มัน ติดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาเตาไป ถูนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบเอาเตาไปถูแล้วจะทำให้ผ้ากาวมันย่น ใช้วิธีกดกด ให้กาวมันละลายติดผ้าก่อนนะคะ พอเราแน่ใจว่าผ้ากาวมันติดผ้าแล้วเราก็สามารถถูได้นะคะ ปูกาวก็ค่อนข้างจะใช้เตาร้อนหน่อยนะคะ ถ้าใช้เตาไอน้ำได้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามัน จะได้ เกิดความชื้นของไอน้ำ จะได้ไม่ไหม้นะคะ ถ้าเราปูกาวไม่อยากให้เกิดฟองอากาศ เราก็เอาผ้าไปแช่ก่อนนะคะ เอาผ้าไปแช่น้ำแล้วตากให้หมาดก่อน แล้วก็เอามารีดให้เรียบ จะได้รู้ว่าผ้าชิ้นไหนหดไม่หด ถ้าผ้าไม่หด ก็จะไม่เกิดฟองอากาศ แต่ว่าถ้า เราไม่เอาไปแช่น้ำไม่รีดก่อนนี้ผ้าจะเกิดฟองอากาศนะ จะไม่สวยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เตาใหญ่ก็ได้ค่ะ ใช้เตารีดที่เราใช้ประจำวันนี้ก็ได้นะคะ ป้าเวียนเป็นช่างตัดผ้ามา ป้าเวียนก็ยังไม่ได้ใช้ ไม่เคยใช้เตารีดใหญ่เลย ส่วนใหญ่ป้าเวียนจะใช้เตารีดไอน้ำขนาดเล็กนี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบแล้วนะคะ อัดแน่นด้วยค่ะ ถ้าเราตัด วางแพทเทิร์นตัดผ้าก่อน แล้วก็ค่อยมาปูกาวนี่จะ ประหยัดผ้ากาว เพราะฉะนั้นเราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาปูกาวแล้วมันถึง จะประหยัดกว่านะคะ เดี๋ยว ป้าเวียนจะให้ดูอีกทีตอนป้าเวียนปูกาวเรียบร้อยทุกชิ้นนะคะ กดให้แน่นๆเลยนะคะ กาวจะได้ติดแน่นจะได้ไม่พองนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าเวียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ